ว้าย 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 เดี๋ยววันนี้นะคะ เลนะคะจะพาทุกคนนะคะไปเปิดกล่องนะคะ ซึ่งมันเป็นกล่อง ที่ได้จากการเอามะละกอเนี่ยไปแลกเนาะเป็นกล่องคอนนะคะล่าสุดเลยเนาะซึ่งตอนนี้ ใจปิวๆเหมือนกัน ใจวิวๆเหมือนกัน ไม่รู้ว่า ผลจะออกมาเป็นยังไงเนาะเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะคะค่อนข้างที่จะตึงเครียดมาก เพราะว่าใช้เงินจริงเข้าไปพัวพันนะคะ เออ นะคะ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทในการซื้อมะละกอมาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะได้ไปเท่าไหร่นะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่มีมาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วเนาะ กิจกรรม ไข่ใหม่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไข่ใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะในนั้นเนาะ เป็น Summer Set Costume Score นะคะ บ้าง Summer Set Costume Score นะคะ ตัวนี้ อ่ะ ก็จะมีไอ้คอร์สน้ำ คอร์สอะไรวะเนี่ย ตะกร้านะคะ คอร์สน้ำ คอร์สตะกร้านะคะ แล้วก็มีตัวโบที่เราอยากได้เนาะ แต่เราได้มาละ เราซื้อมาละจำนวน เจ็ดแสนเนาะก่อนหน้านี้ เราไม่คิดว่าเราจะได้เปิดเหมือนกัน แต่พอดีว่า เออ มีเงินเข้ามาก้อนหนึ่งนะคะ ก็เลยโอเค เดี๋ยวมาเปิดให้ดูกันนะคะ สัก สิบฟองแล้วกันเนาะ ก็คือมันไข่มันค่อนข้างแพงอะ่ะ มันใช้มะละกอทั้งหมด สิบห้า อันใช่ไหม ใช้มะละกอ สิบห้า อันในการในการแลกไข่หนึ่งฟองใช่ไหม เออ ก็คือถ้าได้สี่อันเนี้ย ก็คือเกลือนะคะ ถ้าได้สี่อันนี้ก็คือเกลือ ถ้าได้สองอันนี้ก็คือโอเคเนาะ โอเค อันนี้ก็พอมีราคาบ้างนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราอยากได้เนาะ จะเป็นส่วน middle นะคะ แล้วก็จะมี lower ก็คือไอ้ตัวนี้เนาะ ส่วนปาก ที่เหลือก็ประมาณล้านนิดๆเนาะ ราคาประมาณล้านนิดๆ เลยว่าอันนี้ไม่สวยที่สุด อันนี้ไม่สวยที่สุด อันนี้ได้อยู่ อันนี้ก็ยังโอเคกว่า อันนี้ แย่สุดละ แว่น โอ้ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เราเนี่ย จะ ผ่านพ้น วิกฤตนี้ไปได้หรือไม่เนาะ เออ เราเปิดไม่เยอะนะทุกคน เพราะว่า เพราะว่าไม่มีเงินนะคะ เออ แต่ก็ไหนๆแล้วก็มาเปิดให้ทุกคนได้ดูกัน ไป ไปกันเลย สามารถเข้ามาตรง เอ็น พี ซี แว่นดำนี้ได้นะคะ มันหมานครับ ไม่ได้เข้าเกมตั้งแต่สงกรานต์ยาวเลย อ่ะ งั้นมาดูเลย วันนี้ Youtube เงียบเหงาจังเลย ฮัลโหล Youtube ซิลเวอร์มาเป็นคอตู เราจะได้ทั้งหมดสิบอันเนาะ เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ครบละ เราไปเปิดกันข้างนอก มา ที่เก่าจอเดิมนะคะ ตรงนี้ ที่เก่าของเรา ตุ้มตุ้มต่อมต่อมอีกแล้ว ตุ้มตุ้มต่อมต่อมอีกแล้ว พร้อมไหม พร้อมไหม ในขอเสียงกองเชียร์หน่อย ขอเสียงกองเชียร์หน่อย คุณณัฐพงศ์ขอบคุณค่ะ ขอบคุณขอให้ได้ขอให้โดนว่ะ เออ มาว่ะ เริ่มมาแล้วหนึ่ง เสียงกองเชียร์มาแล้วหนึ่ง เออ อย่างน้อยฉันก็มีอะไรดีๆกับเขาละ มีคนเชียร์ ของฉันสองคนแล้ว คุณอนันต์กับคุณณัฐพงศ์นะคะ ขอบคุณมากๆ มา วงแรก ขอก่อน ขอก่อน ดนตรีไม่มี ดนตรีไม่มีอะไรให้ลุ้นเลย รันรัน แคป อันเนี้ยน่าจะเป็นหมวกนะคะ อันเนี้ยน่าจะเป็นหมวก เออ น่าจะเป็นหมวกที่ ที่อยู่บนหัว เป็นหมวกฟางนะ คิดว่าน่าจะเป็นหมวกฟาง ไม่งั้นก็ หมวกลม ใช่ไหม หมวกฟางไม่งั้นก็หมวกลม ไปต่อ โอ้ยพี่อนันต์เลยไม่ไหวเลยอ่ะ มาเปิดมาใบแรกก็เสียวๆละ อ่ะ อัชวินมาร์เก็ตนะคะ โอเค อันนี้คือ อันนี้คือไอตัว โบนะคะ โบเนาะ โบ เลเซอร์โกบอก โอ้ย มีคน เปิดกล่องเลเซอร์เราได้ว่ะ เสียวเหมือนกัน มีคนเปิดกล่องเลเซอร์เราได้ อ่ะ ต่อมา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้ หมวกอีกแล้วนะคะ ใจแป้วอีกแล้ว ใจแป้วอีกแล้วหนึ่ง เออ ใจแป้วอ่ะ ใจแป้วอีกแล้วหนึ่ง Twin Market ราคาโอเคป่ะพี่อนันต์ ใจแป้วแล้วหนึ่ง โอ้แคบอีกแล้ว ใจแป้วอีกแล้วสองใจแป้วแล้วสามแล้วเนี่ยใจแป้วแล้วสาม เราอยากได้เนี่ยเราอยากได้ตะกร้า ตะกร้ามาหน่อยหนึ่ง ตะกร้าต้องมาแล้วหนึ่งนะ เออ โอ้ glasses โอ้ glasses glasses คือบ่ได้ glasses คือไม่ได้เลย glasses คือบ่ได้เลย เออ glasses คือไม่ได้หนูลูก ราคาจะลงพอๆกับคุมไหลดำ ครับ glasses คือบ่ได้เลย ไป ห้า สี่ โอ้ หมวกอีกแล้ว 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 โอ้ยหมวกหมดเลยอ่ะ ทำไมได้แต่หมวกอ่ะ โอ้ยหมวกหมดเลยอ่ะ ดูดิหมวกแปดใบ อ่ะ หมวกแปดใบเลยอ่ะ หมวกแปดใบเลยอ่ะ ดูดิ อันเนี้ยเราอยากได้อยู่แต่เรามีแล้วไงนี่ไงเห็นไหมตอนนี้มีแล้ว เออ ก็สวยดีนะ เออ คิโมจิ ไม่ได้เก็บคอร์ส บายย่อยดีกว่า ย่อยดีกว่า เออได้เปลี่ยน costume เป็น costume stone block นี่ใช่ไหม อันนี้เก็บเรียงเก็บแล้ว ที่เหมือนหมวกฟางเนาะ ว้าว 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 โอเค เฮ้ย ฉันไม่ขาดทุนละตอนนี้ ฉันไม่ขาดทุนละ อ่ะ พูดต่อ มาทุกคนเรากลับมาแล้วกับอีก สิบกล่องเนาะ หาหิน เอ เอส พี ดี หรอ จริงๆหาไอ้นั่น จริงๆหาเออ หา ตะกร้า หาตะกร้า มาค่ะทุกคน สรุปวันนี้ยี่สิบ ไอ้นี่เนาะ ยี่สิบอัน อย่าหัวร้อนนะ เออ กลัวเหมือนกันนะ กลัวเหมือนกันคุณสุรเดช คุณสุรเดชก็อยู่ในกลุ่มใช่ไหม เข้าไปบวกโพสให้เลหน่อยสิ เลขายหิน เอ เอส พี ดี อยู่อะ เข้าไปดันโพสให้เลหน่อย ใครอยู่ในกลุ่มขายของอะ เข้าไปดันโพสช่วยเลหน่อยนะ ไปกดบวกช่วยเลหน่อย แคปอีกละ ตอนแรกก็ได้แคป แม่งได้แคปแบบติดต่อกันเยอะมากอะ ทุกคน มันไม่ออกมาเป็นโบเป็นอะไรให้เลเลย ออกมาเป็นโบให้เลหน่อยก็ไม่ได้ ประกาศชื่อเลขึ้นเซิร์ฟหน่อยก็ไม่ได้ ไม่ต้องคอร์สน้ำหรอกคอร์สกระต่าย เออกระติกกระตะกร้าเนี่ย คอร์สตะกร้าเนี่ย อย่างเกลือ อย่างเกลือ ดูแคป เมื่อกี้แคปแปดอัน ครั้งนี้แคปเจ็ดอัน เมื่อกี้แคปแปด ครั้งนี้แคปเจ็ด เนี่ย มีแต่แบบอะไรก็ไม่รู้ เอ๊ะ อันนี้อะไรวะ อันนี้ใช่อันที่มันแพงๆปะ ใช่ปะ ไอ้ที่มันแพงๆปะ ที่มันแบบ M กว่าๆเออ เออ รอบนี้เกลือ แต่ได้ เอ เอส พี ดี มาหนึ่งรอบแรกก็โอเคอยู่ ก็เกือบเท่าทุนอะ เอ ที เอ็ม ไม่ออกเลย ประเด็นคือ เอ ที เค ไม่ออกไม่เท่าไหร่ แต่ E คอร์สอะ E คอร์สอะ คือยากมาก